เมื่อตัวละครในเรื่องของคุณ มีฉากที่ไม่ว่ามันจะอยู่ในห้องที่มืดมากมายแค่ไหน ไม่ว่ามุมกล้องจะเป็นยังไงก็ตาม แต่ว่าเมื่อกล้องจับไปที่ใบหน้าของพวกเขาแล้ว แว่นตาของพวกเขาจะเรืองแสงได้ทันที ฟิง แสดงว่าเรื่องนั้นมันจะต้องมีความ entertain มีความสุขอย่างแน่นอน และวันนี้เราจะมาพูดถึงอนิเมะที่มากไปด้วยมากมายหลายแว่นเหลือเกิน นั่นก็คือเรื่อง Hellsing Ultimate ก็ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงของโปรเจกต์มรคกทววันที่ ยี่สิบสี่ เมื่อเช้านี้ก็เพิ่งมีโอกาสได้ดูเรื่อง Hellsing Ultimate จบไป แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้กันว่ามันอารมณ์ประมาณไหนมันน่าดูมากน้อยแค่ไหน แล้วก็สุดท้ายผมจะ recommend มากน้อยเพียงใดนะ เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนละกัน ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเนี่ย ผมบอกเลยว่า Hellsing Ultimate เป็นอนิเมะที่บันเทิงมาก สนุกมาก เป็นแบบแนวแอคชั่นเพียวๆ เอามันเลย คือให้ผมแบบสรุปแบบย่อๆเลยนะ แม่งเหมือนแบบโจโจ้ ผสมความเลือดสาด ผสมความรุนแรง ผสมความเลือดสาด ผสมความรุนแรง ผสมความเลือดสาดรุนแรง มันเป็นมีความตลกแบบมีความบ้าๆบอๆหลุดโลกสไตล์โจโจ้อยู่ แล้วก็ heavy action โจโจ้อยู่ แต่ว่ามันจะมีเรื่องของความรุนแรงกับเลือดสาดความอาจจะบอกว่า edgy edgy แต่เป็นแบบที่มัน cool เท่ badass มาก มากถึงมากที่สุดนะใครที่สนใจอะไรของพวกนี้เนี่ย ชอบดูอะไรที่เป็นแบบแนวแอคชั่นมันๆเลยบอกเลยว่ามัน เนื้อเรื่องอาจจะไม่ดีไม่มีความหมายให้ตีเยอะมาก แต่ว่าก็มีความบันเทิงแน่นอน ก็เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เรื่องราวย่อๆของ Hellsing Ultimate เนี่ยมันจะลงประมาณว่าเกี่ยวกับตระกูลครอบครัว Hellsing ซึ่งถ้าใครเคยได้ยินของพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแวน Hellsing เคยได้ยินเนาะเป็นแบบเหมือนเรื่องราวของผู้ที่ไล่ล่าแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็จะมีความผูกพันหรือ reference อะไรกับของพวกนั้นอยู่นะบ้าง แล้วก็ในครอบครัวตระกูล Hellsing เนี่ยมีหัวหน้าตระกูลคืออินทิก้า เธอเนี่ยก็มีเหมือนเป็นมีลูกน้องคนหนึ่งคืออาลูคาร์ดก็คือตัวพระเอกของเรื่อง ที่ถ้าเราอ่านชื่อดีๆเนี่ยอาลูคาร์ดถ้าเราอ่านเรียงลำดับตัวอักษรจากหน้าไปหลังเนี่ยจะเป็นคำว่าแดคูล่านะ ซึ่งก็เป็นแวมไพร์เหมือนกันเป็นสุดยอดมหาแวมไพร์แล้วพวกเขาเนี่ยก็ในแต่ละตอนก็เป็นเหมือนออกทำภารกิจไล่ล่าแวมไพร์ชั่วร้ายตัวอื่นที่มาทำร้ายผู้คนอะไรอย่างนี้ก็หน้าที่ของกลุ่ม Hellsing เนี่ยก็จะไปจัดการกับเรื่องราวเหล่านี้นั้นแต่มันก็จะเป็นแบบแนวแอคชั่น pure ๆไปสู้กับแวมไพร์ตัวนู้นไปสู้กับแวมไพร์ตัวนี้นั่นเรื่องย่อประมาณนั้นจริงๆไม่ได้มีอะไรให้ลึกซึ้งกว่านั้นมาก แต่ว่าเอางี้ละตรงนี้เป็น part ของยังไม่ spoil ก็จะบอกว่าไว้ประมาณนี้ ถ้าคุณชอบแอคชั่นเนี่ยก็เอาไปเลย let's go คำเตือนหนึ่งก็คือแต่ละตอนมันมีทั้งหมดแค่สิบตอนเท่านั้น แต่ว่าสิบตอนเนี่ยมันเป็นตอนละความยาวประมาณห้าสิบนาที บางตอนอาจจะสี่สิบกว่านาที บางตอนอาจจะเกือบชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆแล้วก็อย่างหนึ่งที่ขอบอกก่อนก็คือผมไม่เคยดู Hellsing ในเวอร์ชัน original เวอร์ชันต้นฉบับหรือว่ามังงะอะไรเลยก็ตาม ดังนั้นสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้เนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์จากคนที่เคยดูแค่เวอร์ชันตัวนี้เท่านั้นอย่างเดียว แล้วก็เพิ่งดูจบไม่นานมาที่เองนะ ก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควร แต่ว่าไม่เป็นไรมันมากก็เดี๋ยวเรามาคุยกัน ต่อไปเป็นช่วง spoil แล้วนะจ๊ะอ่ะอย่างแรกที่ต้องพูดก่อนเกี่ยวกับ Hellsing Ultimate เนี่ยคือต้องบอกเลยว่ามันจริงสนุกจริง บ้าบอจริง คือมันดู มันเป็นเรื่องที่แบบเหมือนโจโจ้แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นทิศทางเลอะเทอะปัญญาอ่อนสไตล์โจโจ้ขนาดนั้น แต่มันจะมีความแบบตัวละครจะต้องมีบทพูดที่มันดูไม่ค่อย realistic มันจะพูดแบบอะไรที่มันดูเวอร์ไว้ก่อนดู epic ก่อนเรื่องเรื่อง Hellsing เนี่ยจะทำให้ทุกอย่างมันดูใช้กฎของความ badass ความเท่ในการมองข้ามกฎเกณฑ์ของทุกสิ่งอย่างนะ ไม่ว่าเรื่องของตรรกะเหตุผล ความเท่จะเป็นตัวคำตอบไว้ว่ามันอาจจะฟังดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่หรือว่าอะไรก็ตามกูไม่แคร์กูไม่แคร์กูจะเท่ไว้ก่อนถ้ามันเท่กูโอเคอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็ work มันก็ work จริงๆนะมันมันมันได้อยู่ ต้องบอกว่าความบ้าบอหลุดโลกเนี่ยมัน up scale ขึ้นเรื่อยๆด้วยตอนแรกเราอาจจะรู้สึกว่าอืมโอเคอ่ะก็เป็นแวมไพร์เท่ๆตัวหนึ่งสู้แวมไพร์กระจอกตัวอื่น แต่ตอนหลังก็จะมีแวมไพร์ตัวอื่นที่โหดขึ้นเรื่อยๆมาสู้กันมีฉากต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไปเรื่อยๆมีถึงเรื่องเมืองระเบิดบ้านโลกบึ้มโอ้โห บ้าบอคอแตกมาก ซึ่งแม้ว่ามันจะฟังดูปัญญาอ่อนมากแค่ไหนก็ตามเนี่ย แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้ดูเลอะเทอะจนแบบเรารู้สึกโอ้ my god เป็นรับไม่ไหวอะไรเงี้ยมันก็ดู ผมว่ามันดูบันเทิงมันดูมีความตมีความตลกอยู่อะเออนะคือเราคงไม่จริงจังกับเรื่องราวพวกนี้มากอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่พยายามจะแบบให้มันเป็น make sense ที่สุดที่เป็นได้ แต่ว่ามันจะให้ความสำคัญของความ cool ความ bad ass ไว้ก่อน ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้สามารถถ่ายทอดตรงความ cool bad ass ของฉากแอคชั่นตัวละครได้ เรียกว่าเยี่ยมเลยนะ ต้องบอกว่าเยี่ยมเลย โดยเฉพาะฉากต่อสู้ที่เป็นอาลูคาสู้ตบตัวอื่นต่างๆมากมาย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากพูดก็คืออาลูคาสในเรื่องเนี่ยเขาเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง โอ พี มาก เป็นท่านแวมไพร์ที่โหดเหี้ยมที่สุดในจักรวาลตัวหนึ่งเลย <laughs> แต่ว่าเรื่องก็สามารถทำให้ฉากต่อสู้ของอาลูคาสเนี่ยสนุกได้ตลอดไม่ได้ดูรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่ โอ พี เดินไปตบเกรียนง่ายๆ คือมันก็ตบเกรียนง่ายๆหมดแหละ แต่ว่ามัน วิธีการเล่นกับคู่ต่อสู้ค่อยๆ up scale ไปเรื่อยค่อยๆเราค่อยๆเห็นความสเกลพลังของอลูคาร์ดจากตอนแรกเหมือนจะตบตีธรรมดาตอนหลังๆมีเรื่องของการแปลงร่างมีพลังที่เรียก summon นู่นนี่นั่นโอ้โหนั่นแหละก็คืออยากชื่นชมว่าแม้ว่าตัวละครอลูคาร์ดจะมีความ โอ พี มากแค่ไหนเนี่ยมันก็ยังทำฉากแอคชั่นได้ดูรู้สึกตื่นเต้นดูรู้สึกสนุกดูรู้สึกมันได้อยู่เสมอไม่ได้รู้สึกว่ามันแค่เป็นอลูคาร์ดมาตบเด็กโชยเฉยแล้วก็ตัวละครอื่นๆที่ปรากฏมาในเรื่องเนี่ยก็มีความ badass หมดต้องบอกว่าทุกตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยแม่งเอาเท่ไว้หมดไว้ก่อนนะ <laughs> จะ make sense หรือว่าจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยเป็นเรื่องรองแต่ว่าเรื่องความเท่มาก่อนหมด <laughs> อย่างเช่นตัวหนึ่งที่ผมเอ่อรู้สึกว่าตลกดีก็คือตัวของหัวหน้าอินทิก้านะตัวผู้หญิงที่เป็นใส่แว่นเป็นเจ้านายของอลูคาร์ดเนี่ยนางก็จะมีคำพูดปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนแบบ search and destroy search and destroy search and destroy เรื่องนี้จะมีบทพูดที่ปัญญาอ่อนเยอะมากแต่ว่ามันเป็นความปัญญาอ่อนที่ตั้งใจแล้วมันทำให้ดู มีความเท่ๆกากๆเกรียนตลกๆนะก็ตามแบบสไตล์มีความกลิ่นอายโจโจ้อยู่อะไรเงี้ยก็คงเข้าใจกันซึ่งอันนี้ appreciate มากก็เอาว่ามันเป็นเรื่องที่แบบแอคชั่น pure ๆมีเนื้อเรื่องมีการเขียน writing ที่ก็ผมว่ามันไม่ห่วยนะมันอาจจะดูปัญญาอ่อนแต่มันไม่ห่วยแล้วก็มันมันบ้าบอดีคือแบบเรื่องตอนแรกเป็นแค่สู้แวมไพร์ธรรมดาใช่ไหมตบตบ quest นู่นนั่นแต่ว่าเบื้องหลังมันมีเรื่องของกลุ่มฮิตเลอร์นาซีด้วยนะแล้วสักพักหนึ่งเรื่องฮิตเลอร์นาซีไม่พอ <laughs> ก็มีเรื่องของเป็นแบบสงครามนิกายศาสนาวาติกันมากับเออโปรเตสแตนต์มีเรื่องของกลุ่มลัทธิ เค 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 มีอะไรบ้าบอคอแตกเยอะขึ้นเรื่อยๆจนมันผมว่ามันบ้าดีมันบ้ามากมันเป็นเรื่องที่แบบ insane ในแทบทุกทุกมิติของเรื่องนะดังนั้นก็เป็นเรื่องนึงที่สนุกเลยสนุกมากเป็นประสบการณ์ที่โอเคเลยถ้าถามว่ามันพอมีปัญหาอะไรบ้างไหมผมว่ามันก็พอมีละกันอย่างเช่นผมว่าในเรื่องของฉากแอคชั่นเนี่ยโอเคอันนี้ชื่นชมไม่มีปัญหาใดๆผมว่ามันก็กิ๊บเก๋ยูเลกาเท่ของมันดีแม้ว่ามันจะแบบไม่ต้องมีเรื่องของตรรกะความเข้าใจหรือว่าต้อง tactic อะไรมากขนาดนั้นแต่ว่าใช้ความเท่ในการตอบทุกอย่างเนี่ยก็ไม่ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงใดๆฉากยิงปืนเรื่องของงานภาพอันนี้ต้องบอกว่าดูดีมากเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง production สวยหรูเลยนะงานภาพ clean รายละเอียดสิ่งของต่างๆตัวละคร expression ตัวละครเนี่ยเท่มาก cool ตลอดยี่สิบสี่นะพูดงี้เรื่องของแอคชั่นอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องนี้ผมว่าตอบโจทย์ได้ได้โอเคเลยได้เต็มที่ได้ดีเลยนะใครที่มาหาเรื่องแอคชั่นชอบแบบแนวเลือดสาดที่มันรุนแรงรุนแรงต้องบอกเลยว่ารุนแรงจริงๆนะมีฉากที่เลือดแขนขาดเป็นเรื่องปกติขาขาดเรื่องปกติตัวตายมีฉากที่แบบบ้าบอสุดๆอย่างมีซอมบี้นั่งแดกเด็กทารกก็มี <laughs> นะเป็นอะไรที่จะบอกว่ามัน dark แบบดูแล้วกูน่ากลัวไหมผมว่ามันก็ไม่ขนาดนั้นผมว่ามันเลอะเทอะเกินจนที่เราจะไม่กลัวแล้วจนดูเป็น edgy ความเท่ๆความ cool badass เลยซะมากกว่าเออแต่จะบอกว่าถ้านอกจากฉากแอคชั่นเนี่ยเรื่องนี้มันจะค่อนข้างไม่แย่แต่ว่าค่อนข้างธรรมดาแล้วก็บางทีอาจจะรู้สึก bland ๆไปบ้างฉากที่ก่อนที่ตัวละครจะแบบจะเริ่มไปถึงฉากแอคชั่นสู้กันซึ่งมันก็จะมีการพูดพูดแบบยื้อกันหน่อยพูดบิ้วหน่อยว่าโอ้เดี๋ยวฉันเกลียดแกกูเกลียดกันมากแค่ไหนอะไรเงี้ยเออมันอาจจะเนิบๆธรรมดาแต่ว่าต้องบอกมันไม่แย่แต่มันธรรมดาถ้าเทียบกับฉากแอคชั่นที่มันโคตรมันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องบอกว่าแอคชั่นเรื่องนี้เยอะมากทั้งสิบตอนมี action sequence เยอะมากๆจริงๆนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าอย่างหนึ่งก็คือในตอนหนึ่งตอนที่มีความยาวบางทีตอนละสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีเนี่ยผมรู้สึกว่าบางทีมันไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนั้นหรือว่าเวลาที่มันใช้ในช่วงที่มันไม่ใช่แอคชั่นเนี่ยมันก็ใช้ที่ค่อนข้างไม่ได้น่าสนใจมากขนาดนั้นส่วนใหญ่เป็นบทพูดต่างๆนานาที่มันดูดูแบบเลอะเทอะไว้ก่อนดูเท่ไว้ก่อนแต่ว่าไม่ได้มี substance ไม่ได้มีความมิติเบื้องลึกอะไรมากนักนะดังนั้นอย่างสิ่งหนึ่งที่เวลาเราดูเรื่องนี้ผมอาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากดูอีกรอบนึงนะผมรู้สึกว่าดูรอบเดียวก็เพียงพอไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรที่ให้ผมอยากจะไปค้นคว้า มากกว่าที่เท่าที่ดูรอบที่หนึ่งแต่ว่าสิ่งหนึ่งถ้าให้ผมบ่นเนี่ยคือผมรู้สึกว่าหนึ่งตอนใช้เวลาบางช่วงอาจจะดูหนืดๆไปนิดนึงไม่จำเป็นต้องยืดขนาดนั้นหรือว่าช่วงเวลาที่ยืดยืดยืดต่างๆเนี่ยอาจจะใช้ในการสิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้จากเรื่องนี้เนี่ยคือสิ่งหนึ่งต้องบอกก่อนก็คือเรื่องนี้ตัวละครเท่มากทุกตัวละครเท่หมด cool หมด badass หมดนะทำให้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้ก็คือเออกูก็อยากรู้จักตัวละครเหล่านี้มากขึ้นอยากเห็นว่ามันเป็นใครที่มาคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะตัวละครที่เหมือนจะแบบมีเรื่องราวของการ development จริงๆจังๆเนี่ยเหมือนจะมีแค่เซรัสตัวน้องตำรวจเหมือนจะมีตัวเดียวที่พอมี การเติบโตระหว่างซีรีส์อยู่แต่ว่าเรื่องก็ไม่ได้ให้เห็นถึงมิติของตัวละครการเติบโตอะไรมากขนาดนั้นเออแต่ว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยแม้มันจะเท่สุดๆแค่ไหนก็ตามแต่ผมรู้สึกว่าผมก็อยากรู้นะว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นไงหรือมันเป็นใครนะอย่างเช่นอันนึงที่ผมรู้สึกว่าผมอยากเห็นมากๆเลยแล้วเรื่องไม่ได้ให้มาเนี่ยก็คือเรื่องของอดีตอลูคาร์ดว่าเอ้ยตอนไอ้ฉากเริ่มต้นฉากที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีฉากที่อิดิก้าไปเจอกับตัวอลูคาร์ดแล้วก็ไปช่วยช่วยกันมาเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะแล้วตกลงทำไมถึงอลูคาร์ดไอ้สุดยอดมหาแวมไพร์เนี่ยมันถึงว่าต้องมาเป็นลูกน้องให้กับตระกูลเฮลซิงมันไปทำอะไรกันมาถึงต้องเป็นอะไรเงี้ยเออผมก็อยากรู้ตรงนั้นนิดนึงหรือความสัมพันธ์ระหว่างเอ่อเจ้านายลูกน้องของคนพวกนี้หรือว่าตัวละครฝั่งเอ่อฝั่งร้ายบ้างก็ได้ตัวร้ายเรื่องนี้ไอตัวตัวบอสใหญ่เลยแล้วกันไอ้ลุงอ้วนนายพลคนหนึ่งที่หมกมุ่นกับเรื่องสงครามกูจะเอาชนะอลูคาร์ดให้ได้ทั้งหมดทั้งชีวิตกูร้อยปีสมเด็จย่ากูเพื่อจังหวะนี้ชีวิตอย่างเดียวกูไม่สนใจว่าอะไรสิ่งกูแค่อยากเห็นคนตายเลือดสาดกันก็ผมว่าเป็นตัวละครที่โอเคนะคือเอาจริงๆพูดอย่างนี้ดีกว่าตัวละครเรื่องนี้น่าสนใจเท่ดูดีแม้ว่าจะเป็นตัวที่แบบมิติน้อยหรือมิติเยอะอะไรก็ตามแต่ว่าเรื่องก็ไม่ได้มีการขยายความตัวละครเหล่านั้นให้เราอินหรือว่าเรารู้จักตัวละครเหล่านั้นมากขึ้นนะรูปลักษณ์มันเท่แล้วก็ผมคิดว่ามันก็มีเบื้องหลังของมันแหละที่มันน่าจะสนุกอยู่ที่มันจะน่าสนใจอยู่นะเออแต่ว่าเรื่องไม่ได้ไปขยายตรงส่วนนั้นเท่าไหร่นะซึ่งผมคิดว่าเรื่องมันก็พอมีเวลาให้ตรงส่วนนั้นได้อยู่นะคราวนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าจะทำให้ผมดูเรื่องนี้แล้ว entertain มากกว่านี้เนี่ยคือเรื่องนี้มัน มีเรื่องของการ reference สิ่งที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับลัทธิศาสนาเกี่ยวกับความเชื่อมหาตำนานแดคูล่าอะไรเงี้ยซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีของพวกนี้เลยดังนั้นเวลาผมเห็นชื่อตัวละครต่างๆที่โผล่ขึ้นมาอย่างเอ่ออาร์คบิชอปแม็กซ์เวลหรือว่าไอตัวฝั่งนักบวชที่เป็นแอนเดอร์สันที่เท่าไหร่ไม่รู้อะหน่วยสคาริออตสักอย่างอะไรเงี้ยหรือว่าพวกสงครามนิกายสงครามศาสนาอะไรเงี้ยเออผมจะไม่ค่อยเข้าใจ reference เท่าไหร่ผมรู้แหละมันเป็น reference เกี่ยวกับพวกศาสนาอะไรต่างๆที่เรื่องมันเอามาทำให้มันดูเลอะเทอะหลุดโลกให้มันดู insane อะไรเงี้ยเออแต่ผมไม่ค่อยรู้ว่าของจริงมันคืออะไรดังนั้น ถ้าผมผมเชื่ออย่างนี้นะว่าถ้าผมรู้ของพวกนี้มากกว่านี้เนี่ยผมอาจจะรู้สึกตลกกว่านี้ได้รู้สึกบันเทิงกว่านี้ได้แต่ผมไม่รู้แล้วผมรู้สึกว่าผมไม่แน่ใจว่าไอ้มันเอาความมันเอาความจริงมาล้อเล่นเอาความจริงมาเล่นแบบ up scale มากน้อยแค่ไหนหรือว่าตรงไหนบ้างอันนี้เป็นความผิดผมเองไม่เกี่ยวกับตัวเรื่องทำให้ผม appreciate ของพวกนี้ได้ไม่เต็มที่แต่ว่าถ้าใช้พูดถึงแบบที่เป็นข้อเสียจริงๆของเรื่องนี้อย่างเดียวเนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันจะมีซีนที่เป็นฉากต่อสู้ที่มันดูเท่ๆ badass เงาดำๆสีแดงๆดำแดงเต็มไปหมดทั้งเรื่องแต่มันจะมีช็อตที่เป็นช็อตตลกช็อต comedic relief ที่ภาพมันจะตัดกันแบบสิ้นเชิงจริงๆภาพแบบการ์ตูนสีฉูดฉาดตัวละครเหลี่ยมๆคุยกันขำๆเป็นก็มันก็เป็นฉากตลกๆแหละแต่ผมรู้สึกว่ามันกระโดดไปนิดนึงหรือว่าไอ้ความคมของมุกตลกต่างๆเราในเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้ทำได้ดีขนาดนั้นส่วนสำหรับผมส่วนใหญ่ค่อนข้างแปลกผมรู้สึกว่าไอ้ตัวแค่บริบทของเรื่องอ่ะมันตลกของมันอยู่แล้ว <laughs> เรื่องของมีสงครามแวมไพร์ศาสนามีนาซียกพวกมาตีเมืองลอนดอนเป็นลาบข้าวอะไรเงี้ยไอ้ของมันนี้ผมรู้สึกว่ามันมีความตลกความความเวอร์ของมันที่มันดูหลุดโลกของมันอยู่แล้วแล้วไอ้เรื่องของฉากที่เป็นแบบเหมือนมันพยายามตลกจริงจังเนี่ยมันไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับผมแล้วก็แม้ว่าเรื่องจะเป็นแนวแบบแอคชั่นแต่ว่าในตลอดทั้งสิบตอนเนี่ยก็มีบางช่วงบางตอนที่ผมรู้สึกว่ามันก็พอเล่นอารมณ์ได้อยู่บ้างให้เรารู้สึกตื่นเต้นได้อยู่บ้างอย่างเช่นฉากการต่อสู้ของไอ้ตัวทหารรับจ้างเบอร์นาโดเต้มั้งตอนสู้โดนกับแวมไพร์ที่มันสามารถใช้ภาพลวงตาได้ผมว่าอันก็ฉากการตายของตัวละครเหล่านี้ก็ทำได้โอเคทำได้เล้าอารมณ์ได้อยู่ให้เรารู้สึกว่าโอ้ sad จุงเบยอะไรอย่างนี้ได้อยู่นะก็พอมีช็อตที่สามารถ emotional ได้แล้วกันแม้ว่าทั้งเรื่องมันอาจจะไม่ได้มีความ meaning เยอะไม่ได้มีอะไรตีความเยอะสุดท้ายผมไม่แน่ใจว่าเรื่องต้องการจะบอกอะไรคนดูนอกจากมึงฆ่ากันเลยสู้กันให้มันให้เต็มที่หรือว่าเรื่องนี้เหมือนจะแบบตายกันเถอะทุกคน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบตีความแบบป่วยๆหน่อยดังนั้นก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีอะไรคิดเยอะขนาดนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรพูดเยอะขนาดนั้นมันก็เป็นแบบ pure action มันๆไปเลยชอบการต่อสู้หลายๆช็อตหลายๆฉากผมชอบถ้าให้ผมแบบประทับใจช็อตต่อสู้แบบไหนมากสุดผมพวกอาลูคาร์ดแบบมีพลังเท่ๆมันก็ก็ดูดีมันก็ badass ของมันดีแต่ว่าอันนึงที่ผมชอบมากเนี่ยคือฉากเวลาเซรัสต่อสู้นะตอนแรกๆนางอาจจะดูน่าเบื่อดู plain ๆดูเหมือนเป็นตัวละครผู้หญิงเอามาให้เรื่องมันมีตัวละครสวยๆมาเป็นสีสันของเรื่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในฉากต่อสู้ของนางเนี่ยคืออาวุธอันหนึ่งของนางคือนางจะมีปืนยาวๆหนึ่งอันมาอยู่เสมอตอนแรกนางก็เหมือนเป็นปืนไรเฟิลอันหนึ่งไว้ยิงแวมไพร์ธรรมดาโง่ๆอันหนึ่งแต่ว่าเรื่องก็จะ up scale ความ epic ของปืนนางขึ้นเรื่อยๆมีตอนหนึ่งที่ผมไอ้เหี้ยนี่มึงกันดั้มหรือเปล่า <laughs> ที่มันตอนที่มันต้องไปยืนสู้กับตัวยานเหาะบอลลูนบนหลังคาบ้านตัวเองนะก็ยิงแบบ เออคือผมผมชอบอาวุธนางดีแล้วเรื่องทำเอฟเฟกต์ของของอาวุธได้ได้สวยงามมากได้ดูดีมากนะสิ่งที่ต้องชมอันนึงคือเรื่องภาพอันนี้ต้องชมมากหรือ sound effect ต่างๆก็ค่อนข้างน่าชื่นชมนะแอนิเมชันอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของความลื่นไหลแต่ว่าเน้นให้มันดู clean ให้มันดูสวยๆมีช็อตที่ keyframe มันสวยแล้วกันแต่ว่าไอ้เรื่องของ flow มันอาจจะไม่ได้อะไรมากขนาดนั้นเนาะแต่ว่าต้องบอกว่าสุดท้ายก็ดูดีดูดีอยู่ดีนะดูดีมาก เรื่องของเพลงมีเพลงเยอะมีเพลงดีๆเยอะแต่ผมรู้สึกว่าเพลงไม่ได้น่าจดจำขนาดนั้นผมดูเสร็จก็ไม่ได้จำเพลงอะไรได้พิเศษแล้วก็รู้สึกว่าบางฉากเหมือนเป็นเพลงเปิดคอเฉยๆแต่ว่ามันบางทีมันไม่คลิกกันบ้างหรือบางทีมันหลุดไปบ้างบางทีนะแต่ก็ยังมีฉากที่เพลงโอเคอยู่แต่ผมรู้สึกว่าในแง่ของด้านเพลงก็ไม่ได้ไม่ได้พิเศษอะไรพิโซขนาดนั้นเนาะดังนั้นก็ คงไม่มีอะไรพูดเยอะเท่าไหร่กับ Hellsing Ultimate นะก็เป็นเรื่องแนวแบบแอคชั่นมันๆอันหนึ่งที่ ผมก็ค่อนข้าง recommend นะผมว่าเป็นแบบแนวเลือดสาดแนวแบบรุนแรงบ้าๆบอๆผมว่าถ้าใครชอบโจโจ้แนะนำให้ดูใครไม่ได้รังเกียจเรื่องของความรุนแรงเลือดสาดเต็มจอทุกทุกซีนเนี่ยก็แนะนำให้ดูหรือใครชอบแนวไอ้แบบแนวเลือดสาดอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ดูแล้วกันนั่นแหละแต่ว่าถ้าใครคิดว่าจะมาดูเรื่องนี้แล้วก็หวังว่าจะเจอเป็นแนวแบบแนวน่ากลัวแนว horror ไปเลยเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เนาะมันเป็นแนวแอคชั่นสู้เอามันดูตัวละคร cool เท่ badass กันดีกว่าซึ่งบอกเลยว่าตรงนี้สิบเต็มสิบเลยเรื่องความเท่เนี่ยทุกตัวละครมีความเท่ในในแง่อะไรบางอย่างอยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวละครดีหรือตัวละครร้ายผมรู้สึกว่าทุกตัวมีความเท่อยู่นะโดยเฉพาะแบบฉากที่เป็นแบบแว่นประกายแสงต่างๆเนี่ยโอ้โหแม่งเอาความเป็นแว่นประกายแสงเอามาเล่นเยอะมากเล่นจนรู้สึกว่ามึงเยอะไปไหมอะไรเงี้ยคือบางตัวแว่นแว่นสองตาก็ปกติเราเคยเห็นบ่อยแล้วแต่บางตัวแว่นตาเดียวก็มีประกายแสงบางตัวไม่ใส่แว่นก็ประกายแสงแล้วก็มีตัวร้ายตัวนึงมีแว่นประมาณหกอันอยู่ตรงรอบตาตัวเองก็ประกายแสงหมด <laughs> ก็เป็นประสบการณ์ที่บันเทิงมากๆแต่ว่าก็เอางี้สรุปงี้ก็คือ Hellsing Ultimate เป็นอนิเมะที่ มันเท่ cool badass แต่ว่าก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้นจริงๆดูเพื่อประสบการณ์ครั้งเดียวแล้วก็ไม่มีความรู้สึกที่ต้องไปดูเพิ่มเติมไม่ได้มีอะไรให้เราคิดต่อยอดขนาดนั้นหรือว่าในแง่ของบางสิ่งอย่างที่เรื่องมันน่าสนใจนะแต่ว่าเรื่องก็ยังมีช่วงที่แบบ เหมือนเรื่องให้ความสำคัญแค่แอคชั่นอย่างเดียว pure ๆไปเลยจนความจริงมันมีอย่างอื่นที่น่าสนใจอยู่นะผมมองว่าอย่างนั้นแต่ว่าเรื่องก็ไม่ได้ให้ ให้ความสำคัญกับตรงนั้นเลยซึ่งผมรู้สึกเสียดายนะผมอยากรู้ว่าตกลงตัวละครมันมีมิติอะไรมากกว่านี้นิดนึงที่มาที่ไปอะไรของมันเนี่ยอยากได้อยากได้บ้างซึ่งผมรู้สึกว่ามันมีเวลาของมันอยู่บางบทบางช่วงเนี่ยมันมีการแบบการพูด monologue ยาวมากผมจำได้ฉากนึงที่เป็นฉากตัวร้ายเอ่อไอตัวนายพลอ้วนเนี่ย นะมีเป็นบทพูด monologue build ให้กับลูกน้องทุกคนว่าโอ้เราจะไปตีลอนดอนทุกคนเราเราชอบสงครามเราชอบไอ้คนตายกันฉันไม่สนใจทั้งสิ้นฉันแค่อยากได้สงครามอย่างเดียวแต่มันพูดไอ้คอนเซปต์ของกูชอบสงครามเนี่ยมันเบิ้ลยาวมากเบิ้ลแบบผมไม่แน่ใจว่ากี่นาทีแต่ว่ายาวจริงแล้วพูดแบบไม่ต่ำกว่าห้านาทีชัวร์แล้วพูดอยู่คนเดียวอ่ะแล้วพูดเป็นคอนเซปต์เดิมๆซ้ำๆๆๆอยู่ประมาณห้านาทีอะไรเงี้ยแล้วผมก็ เออกูกูกูเข้าใจตั้งแต่สองนาทีแรกแล้วแล้วว่ามึงมึงอยากตีกันอะไรเงี้ยเออ นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นละกันนะกับเรื่อง Hellsing Ultimate ผม ขอให้เกรด B ละกันก็ถือเป็นแนวแอคชั่นที่ดีแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรให้ผม พิเศษพิโสหรือว่าอะไรมากกว่านั้นละกันนะแต่ว่าก็ถือเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมค่อนข้าง recommend ให้ดูมากถ้าคุณชอบแนวพวกนี้ นะ ก็ประมาณนี้ละกันก่อนจากกันไปถ้าอยากสนับสนุนคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปก็ patreon dot com slash GuduAnime นะครับแล้วก็ AMR เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็เดี๋ยวลองมาติดตามกันถ้าอยากมีส่วนร่วมก็มาโหวตในทางทาง Discord GuduAnime นะครับก็สำหรับวันนี้กับผมโอลินจาก GuduAnime ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ